ลุยข่าวเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดสัปดาห์นี้ครับผมพามาลุยที่จังหวัดปทุมธานีต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนยอดฮิตอีกหนึ่งประเด็นครับที่ชาวคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจะขอปิดคลองบริเวณคลองบางหลวงไหว้พระหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลคูบางหลวงเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก เมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดไปทำให้ชาวบ้านตำบลใกล้เคียงต่างไม่พอใจทั้งที่การปิดคลองชั่วคราวจะช่วยให้น้ำไม่ท่วมในหลายตำบลรวมไปถึงตัวเมืองปทุมธานีบางส่วนด้วย ยิ่งยศยาออมชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลคูบางหลวงชี้ให้ดูคลองบางหลวงไหว้พระซึ่งบริเวณนี้เมื่อปีที่ผ่านมาเคยปิดชั่วคราวมาแล้วมาปีนี้ต้องบอกว่าพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทุกวันทำให้น้ำในคลองเอ่อล้นไหลเข้าท่วมบ้านเรือนไร่นาที่เป็นพื้นที่ลุ่มจนเกิดความเสียหายขณะที่ชาวบ้านตำบลคูขวางพอทราบข่าวเกิดความไม่พอใจทันทีเพราะเกรงว่าจะได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ช่วงที่จะรับผลมากที่สุดคือมันจะเป็นช่วงที่ต่อต่อจากคูบางหลวงไปยังบางหลวงเนี่ยบางเดื่อเนี่ยเขามีที่ลุ่ม
ครับ
ลุ่มกว่า
อ่า
ถ้าน้ำไปแล้วทางดูดออกไม่ทันน้ำเอ่อขึ้นมา
ทางไหนดูดออกไม่ทันครับ
ทางประตูประตูระบายทางทางแม่น้ำเจ้าพระยาดูดออกเจ้าพระยา
อ๋อคือดูดน้ำออกไม่ทัน
อ่าดูดเจ้าพระยาใช่ตอนนี้เขาเขาตั้งมาสองเครื่องแต่ยิงข่าวว่าทำงานเครื่องเดียว
ครับ
น้ำมันก็ออกไม่ทันมันก็เออ
อ่า อืม
แต่ถ้าทำยังไงจะให้ทางนู้นเขาเร่งดูดน้ำให้น้ำให้น้ำอยู่ระดับนี้ได้ก็ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องปิด
ตอนนี้ผลกระทบโดยตรงนี้ต้องบอกว่าโดนน้ำฝนใช่ไหม
น้ำฝน ตอนนี้น้ำฝนแน่ๆคือว่าน้ำน้ำที่มาทางเหนือนี่ยังยังยังไม่มี
ครับ ยังไม่มี
ยังไม่มีอ่า
อ่าแล้วก็ทำให้ชาวบ้าน ก็เริ่มได้รับผลกระทบบ้าง
ใช่แต่ว่าที่จะกระทบครั้งนี้ถ้าถ้ากระทบกันจริงๆนะตอนนี้น้ำเนี่ยน้ำเข้านานี่คือว่าพื้นที่มันเข้าเต็มแล้วนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามันมากกว่านี้มันจะขึ้นบ้านล่ะ
ตอนนี้มีเริ่มไหลเข้านาบ้างแล้ว
ใช่ไหม ข้ามนาได้เต็มหมดแล้ว
เข้าไปแล้ว
อ่าเข้าไปแล้วคือว่าเก็บเกี่ยวอะไรแล้วคือก็ปล่อยเข้าไปหมดแล้วไม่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 ได้กักไม่ข้ามพื้นนานะตอนเนี้ย
อ่า
แต่ว่าถ้าตอนนี้มันเก็บเกี่ยวแล้วก็ปล่อยปล่อยไปปล่อยไปเต็มมันเก้าสิบถึงจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว น้ำเข้านานะทั้งสองฝั่งนะแต่ว่า
ครับ อ่า
ถ้ามันมากกว่านี้มันจะขึ้นบ้านคือหนึ่งเดือดร้อนแน่แน่
อืม
มันมันมันคือมันเต็มนาแล้วไงพอมันเต็มนาทีนี้มันเอ่อขึ้นมามันมีที่ไปก็มันจะขึ้นบ้านละ
อืม
นี่ความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละ
ทีนี้การแก้ปัญหานี่ตรงนี้คิดว่าแก้ไขได้ถ้าเราถ้าเรามีการปิดตรงนี้
อืม ได้ ใช่
แสดงว่าตรงนี้เคยปิดมาแล้ว
เคยปิดมาแล้ว
แล้วได้ผลไหม
ได้ผล
เออ
ได้ผลนี่เนี่ยอันเนี้ยตั้ง
ฮะ
ได้ผลไปถึงรุ่นที่ก่อนที่ก่อนเนี่ยไอ้ไอ้รุ่นที่แล้วนี่เอาไม่เอาไม่อยู่นี่คือไม่ไม่ว่ากันนะแต่รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะกระทบไป ได้ผลหมดถึงไปถึงอำเภอเมืองบางส่วนแถบทางเนี้ย
อำเภอเมืองปทุมเลยนะ
อ่าฝั่งเนี้ยคือมันจากนี้ไปถ้าปล่อยแล้วมันจะไป ไปถึงหมดกันหมดเลย ไปถึงนู่นเลยถึงถึงแต่ตรงนี้จุดนี้คือว่า
อ๋อ ประมาณกี่ตำบล หลายหมู่บ้านไหมครับนี่ถ้าเกิดว่า
บ้านฉางบางหลวงบางเดือสามโคก
สามโคก
อ่าสามโคกบางส่วนทางนี้อ่ามันไม่ใช่เฉพาะคูบางหลวงอันเดียว
อ่า ครับ อ่า
อ่าที่ที่พูดเนี่ยนะคือว่าแต่นี่
ครับ
อ่าคูบางหลวงนี่มันอยู่แนวหน้าไอ้ทางนู้นเขาก็ขอร้องมีสื่อมาให้ช่วยหน่อยถ้าปิดตรงนี้ได้เขาก็ผลกระทบมันก็
อืม
น้อยลง
อืม
อืมมันก็ถึงถึง
อืม ทีนี้คลองนี้มันเชื่อมกับคลองอะไรครับ
พระอุดมหนึ่ง
พระอุดมหนึ่ง
อ่า
ทีนี้มันมีชาวบ้านอีกตำบลหนึ่งที่เขาไม่ยอมหรือยังไง
ไอ้ที่ไอ้ที่ไม่ยอมคืออยู่เขาเขตฝั่งหนึ่ง
เขตฝั่งหนึ่งอ่า
อ่าฝั่งคลองพระอุดมฝั่งนู้น
ครับ
ถ้าอ่าเป็นตำบลคูขวางคนละตำบลกัน
อ่า
อืม
เขาไม่ยอมเพราะ
เพราะว่าถ้าปิดตรงนี้เขาหาว่าน้ำเอ่อไปเอ่อไปเอ่อน้ำเขาจะเพิ่มขึ้น
ครับ
เขาจึงไม่ถึงไม่ยอมให้ปิด
เอ่อ
แต่ถ้าปิดจริงๆนะเมื่อรุ่นที่แล้วปิดจริงๆอ่ะความที่เขาก็ไม่กระทบเท่าไหร่
อืม
ปกติได้พูดกันตรงๆไปนะไอ้กระทบที่ดีมากๆสูงมากๆแล้วนั้นมันไม่เท่าไหร่หรอก
อืมก็จะต้องมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
อืม ใช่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 
ใช่ไหม แต่ถ้ามารู้ถึงปัญหาจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะกระทบมากใช่ไหม
มันก็ไม่น่าจะกระทบมาก
ที่
เพราะว่าเขามีส่วนที่จะกันของเขาได้
อ่า ครับ
ส่วนมากเขาทำได้เขามีแค่ห้าห้าห้าหมู่บ้านเล็กกว่าคันเขามีกว่าแต่เขาไม่ยอมกันของเขา
ครับ
เขาต้องการปล่อยให้มา
อืม อืม
แล้วปัญหามันก็มันมันไม่ใช่กระทบที่เดียวมันกระทบ ทั่วไปเราถึงจะเป็นเป็นหน้าด่านพูดง่ายๆคือว่าเขาอยู่ต่ำกว่าเราเขาอยู่ชายแม่น้ำ
ครับ อ่า
ถ้าน้ำขนาดนี้นี่เขากระทบแล้วเนี่ย
เอ่อ
มันงานก็สวนจมทำอะไรไม่ได้
แล้ววิธีการปิดยังไงที่เคยปิดอยู่
ที่ปิดก็คือเอาเอาเสาเข็มเนี่ยมาลงนี้
ครับ เสาเข็มลงทีเลยใช่ไหม
อ่าลงทีเลย
ลงทีไปถึงฝั่งนู้นเลย
ครับแล้วก็ผ้าใบ
ผ้าใบ
ครับไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดตายไม่ได้ถมดินไม่อะไรทั้งสิ้น
เผื่อเอาไว้รื้อได้
หรือได้
อืมแต่เพียง
อ่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ปิดถาวร
ชั่วคราว
ชั่วคราวครับ
แล้วมันอยู่แล้วครับวิธีนี้
อยู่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 ครับ
อยู่ใช่ไหมน้ำไม่ไม่ไหลเลยนะ
ครับอ่าเคยเคยปิดอยู่ใช้ใช้ใช้ผ้าใบพื้นเดียว
อ๋อ
อ่าถึงผ้าใบพื้นเดียวยาวนะปูกันมาแล้วก็ยกขึ้นมา
ครับ อืม
อืม
ยันเนี่ยยันให้ดี
อ่า
เอออย่างน้าเนี่ยบอกว่าตรงเนี้ยวิธีเนี้ยดีที่สุด
ใช่
แล้วถ้าเกิด ข้อสรุปวันนี้ไม่ได้ผลล่ะ
ไม่ได้ผลก็เดี๋ยวก็ต้องลองฟังเหตุผลที่เขาไม่ไม่ให้ปิดก็คือคือทั้งเขามีอะไรที่เขาจะห้ามเราไม่ให้ปิดเนี่ยเขาต้องมีเหตุผลมามาแย้งกับเราด้วยอ่าเราต้องฟังด้วยถ้าเราปิดแล้วเขาเดือดร้อนหนักเราก็เราก็ทำระบายให้ได้นี่
อ่า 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 อืม
คือเขาจะให้รักษาระดับน้ำไม่ขนาดไหนเพราะเราไม่ได้ปิดตายตัว
ครับ
มาถ้าเขาเดือดร้อนมากเราก็สามารถที่จะผ่อนให้ได้แต่หน่วยงานต้องไปประสานทางท้ายนู่นว่ามีความสามารถที่จะดูดน้ำออกขนาดไหน
ทุกวันนี้เขาก็ดูดอยู่ใช่ไหม
ถ้าดูดอยู่
สูบอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ทันนะ
ไม่มัน มีสองเครื่องแต่ดูดเครื่องเดียวแล้วมันทำไม่เต็มที่น่ะ
เออ
ใช่ไหม
เอ๊ะเขาตั้งเครื่องอยู่ตรงไหนนะ
เขามีเขามีทดอยู่
ทดอยู่อ่ะ
ถนนถนนสายในอ่ะ
อ่า
อ่านั่นแหละ
มีแทบทุกคลองอ่ะ
อ่า
อ๋อมีแทบทุกคลองใช่ไหม
ทุกอ่าทางทุกคลองเลยทางทางทางนู้นนะมีทดอยู่อ่ะ
อืม
ท่อดูดออกไป
อ่า ถ้าว่างก็วิ่งเข้าไปดูได้เลยไป
อ๋อ
ไปจับภาพดูได้ว่าเครื่องมันทำงานกี่ตัวเขาตั้งไว้กี่ตัว
อ่า อ่าอ่าอ๋อปทุมสายในใช่ไหม
อ่า ใช่
สูบลงเจ้าพระยา
สูบลงเจ้าพระยาออกเจ้าพระยา
ออกเจ้าพระยาคลองนี้เลยนะ
ใช่ คลองนี้เลย
คลองบางหลวง
โอ้นี่คลองนี่ยาวประมาณกี่กิโลเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไป
คำนวณไม่ถูกถึงถึงถึงเจ้าพระยาพูดง่ายๆเนี่ย
ถึงเจ้าพระยาเลยนะ
ใช่ถึงเจ้าพระยาถ้าพูดถึง พูดถึงลักษณะทางลักกิโลจากนี้ไป ไปเข้าทางจังหวัดนะ
ครับ
อ่า
ประมาณเก้ากิโล
อ่า
เก้ากิโล
ใช่
อ๋อ อ๋อเมื่อวานนี้ไปหารือกันสองฝ่ายก่อน
ยัง
น่าเมื่อวานนี้ยัง
เออ
ยังเมื่อวานประชุม
ประชุมกัน
อ่าคือว่า
กันเฉย
ว่าว่า
ลูกบ้านว่ายาวไงเดือดใครใครมีความเดือดร้อนอะไรก็เอามาบอก
อ่า
อ่าแล้วก็จะปิดหรือไม่ปิดเนี่ยเดี๋ยวก็ ก็พอดีนายอำเภอมาก็บอกให้ไปคุยกันก่อน
อ่า
ปกติถ้าชาวบ้านที่ปกติที่ทำคือชาวบ้านเดือดร้อนเขาจมเขามาขอให้ปิดทางอบตนี้ก็จะหาอุปกรณ์มาช่วยปิด
อืม อืม
นะยังยัง
ภาพให้
อ่าไม่มีการประชุมแต่ครั้งนี้นายอำเภอขอให้ไปเจรจากับฝ่ายนู้นก่อน
อืม อืม
พอปิดพักเขาก็จะต้องมาปุ๊บทุกปี
ทุกครั้งไป
ทุกครั้งไป
อ่า
<laughs> แต่งานนี้นายอำเภอก็เลยขอร้องว่าวันนี้เขาคุยกันก่อนงวดนี้
วันนี้ขอคุยก่อน
อ่าเขาคุยก่อนก็จะเอาคือกรมเจ้าท่ามาด้วย
หา อ่า
แต่ถ้ากรมเจ้าท่ายืนยันกับเราว่าสามารถที่รักษาระดับน้ำอย่างนี้ไว้
อืม
เราก็ยังจะยังไม่ปิด
อืม
แต่ถ้าน้ำมันมากขึ้นกว่านี้ ถ้ามันเดือดร้อนจริงๆทางเขาเดือดร้อนมาเราก็จะเป็นจะต้องปิด
ทาง
ไปคลองมาโพเนี่ยคลองเขาก็คลองอย่างกันเขาก็ปิดทศกันไม่เห็นนี่ใครโรงเรียนเขาก็ไปฝั่งนู้นก็เป็นของ
อ่า
อำเภอละแหง
อ่า
ของเทศบาลละแหง
ครับ
เขาก็มีคลองก็คลองกันเขาก็ไม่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 เล็กไปกว่านี้เท่าไหร่นัก
อืม
เขาก็มีปิดเออ
มันมีคลองบางโพเหนือบางโพใต้
เออ
ครับ
แต่เขาปิด
เขาก็เขาก็ปิดของเขาได้ทุกปี
ทุกคลอง
ทุกปีเวลาน้ำ
อ่า
ไม่มีปัญหาแต่มันมีปัญหาตรงคลองนี้
มีเงี้ยเขาก็มีปัญหา
มีปัญหาเพราะคุณหลวงเป็นทีไรมีปัญหา
เออ
คลองบางหลวง
มีปัญหาต้องเตีย
ทุกเที่ยว
มีปัญหาเพราะอยู่กงคูขวางเนี่ย
แต่เราไม่ได้ปิด
ความจริงอะคลองอะมันอยู่คนละเขตเขาอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนี้อยู่คนอยู่คนละคลองส่งน้ำเลย
อ่า แต่เผอิญในเส้นทางคลองอะมันมันเชื่อมตำบลก็ด้วยใช่ไหมอ่า
อ่าแต่เนี้ยแต่เนี้ยว่าเส้นนี้นะมันผ่านตำบลเข้าไปด้วยมันผ่า
อ่า
มันมาทะลุถึงคลอง
อ่าผ่ากลาง
พระดอมสอง
อ่า
สาเหตุที่ต้องปิดคลองบางหลวงไหว้พระบริเวณหมู่ที่ สิบเอ็ด ก็เพราะท้ายคลองที่ตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อสูบน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ทันกับปริมาณน้ำฝนที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวันซึ่งชาวบ้านบอกว่าฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวันทำให้น้ำในท้องทุ่งไหลลงคลองจำนวนมากชาวบ้านริมคลองจึงได้รับความเดือดร้อนประกอบกับประตูสูบน้ำของกรมชลประทานสูบน้ำไม่ต่อเนื่องหยุดบ้างสูบบ้างเครื่องก็เสียบ่อยทำให้น้ำไหลเอ่อท่วมในพื้นที่สูงขึ้น ถ้าปิดคลองตรงจุดนี้จะทำให้ตำบลบางหลวงบางเดื่อสามโคกบ้านฉางและเมืองปทุมธานีบางส่วนจะไม่ถูกน้ำท่วม วันนี้จึงมีการหารือกันระหว่างตัวแทนชุมชนอบต.อำเภอและชลประทานเพื่อแก้ปัญหานี้โดยการหารือสรุปว่าระยะนี้ชลประทานมีการระบายน้ำในหลายแห่งด้วยกันบางแห่งสุ่มเสี่ยงต่อพื้นที่อันเปราะบางซึ่งการปิดคลองบริเวณนี้ชลประทานจะขอดูระดับน้ำอีก สองถึงสาม วันถ้ายังมีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือเพิ่มระดับถึง สิบห้า เซนติเมตรก็จะให้ชาวบ้านประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปิดคลองชั่วคราวได้ทันที พักสักครู่ครับช่วงหน้าไปดูปัญหาน้ำฝนเอ่อท่วมหมู่บ้านในเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร มาลุยข่าวเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในช่วงที่สองครับเมื่อพายุฝนที่ตกลงมาทำให้ชุมชนในเขตดินแดงต้องเสี่ยงต่อน้ำท่วม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชาวบ้านต้องเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาน้ำท่วมขังที่เกิดจากฝนตกหนักทันทีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของสำนักงานเขตดินแดงถือเป็นพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนและเปราะบางที่มีน้ำท่วมขังมากจุดหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะชุมชนริมคลองบางซื่อถนนวิภาวดี สิบหก ชุมชนหมู่บ้านอยู่เจริญถนนอินธรรมระ สี่สิบเอ็ด รวมถึงถนนสายหลักเช่นถนนรัชดาภิเษกถนนอโศกดินแดงส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน รองประธานหมู่บ้านอยู่เจริญเล่าว่าทุกครั้งที่มีน้ำท่วมขังสำนักงานเขตดินแดงแม้จะลงมาแก้ปัญหาให้แต่ก็แก้เฉพาะหน้า เขาเองอยากเสนอให้แก้ไขแบบถาวรคือทำประตูระบายน้ำที่มั่นคงจะได้ประโยชน์มากกว่า
บ้านอยู่เจริญนี่มันก็คือต้องการแก้ไขคือการลอกท่อให้มันได้มาตรฐาน นะครับให้น้ำไหลออกได้ทางถนนใหญ่ในเมื่อน้ำในคลองเต็มก็จะปิด ประตูทางคลองไม่ให้น้ำเข้ามา เหลือแต่น้ำฝนที่อยู่ในพื้นที่นี้ให้ออกทางนี้ไปโดยตลอด แล้วปัญหาใหญ่เดี๋ยวนี้ผมได้ขอสำนักระบายน้ำและของงบประมาณสร้างประตู โรงสูบน้ำใหม่เพื่อเป็นการถาวรและสำนักระบายน้ำก็ได้ยืนยันได้ตอบรับมาแล้วแต่ยังรองบประมาณขอให้หน่วยงานนี้
สร้างประตูระบายน้ำแบบถาวรนี่สร้างภายในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ภายในตรงปากคลอง
ปากคลอง
เอกสารอันนี้
อ่าโอเคปากคลองนี่ก็คือว่าอยู่ในอยู่ในชุมชนนี้
ปากคลองห้วยขวาง
อ่าปากคลองห้วยขวางนี้
ครับ
อ๋อ
แล้วติดต่อกับคลองบาง
แสดงว่าชุมชนนี้ถูกน้ำท่วมทุกครั้งไปส่วนใหญ่เป็นน้ำฝน
เป็นไม่ใช่น้ำฝนน้ำอัดขึ้นมาไม่ใช่น้ำฝน
อ๋อมาจากมามาในคลองห้วยขวาง
อัดอัดขึ้นมาจากในคลอง
อ่า
นะฉะนั้นถึงต้องการให้ตั้งโรงสูบน้ำใหม่ เพื่อรักษาทั้งหมดเขตดินแดงหรือทั้งหมู่บ้านอยู่เจริญในซอยอินธรรมระสี่สิบเอ็ดพื้นที่นี้ ในเมื่อคลองห้วยขวางน้ำไม่ขึ้น น้ำแห้งพื้นที่นี้ก็จะไม่มีน้ำท่วม
ทุกปีไหมครับท่วม
ก็ทุกปีที่ฝนตกหนักและน้ำท่วม
น้ำก็จะเอ่อเอ่อล้นคลองห้วยขวางขึ้นมา
แถวนี้ท่วมแถวนี้เขาก็ท่วม
ท่วมหมดเลย
เนี่ยเขาท่วม
แต่ว่าในส่วนของลุงเนี่ยก็คือว่าถ้าสร้างประตูระบายน้ำได้เนี่ย
สร้างประตูระบายระบายน้ำได้ ส่วนของผมก็สบายแถวนี้ก็จะสบายทั้งหมดเลยพื้นที่นี้ จากคลองบาง
แล้ววิธีการสูบน้ำไม่ได้ประโยชน์เหรอครับสูบน้ำเป็นช่วงๆออกไป
น้ำ
ไปออกคลองบางซื่อแล้วก็ไปออกเจ้าพระยา
ออกน้ำเป็นช่วงๆปัจจุบันนี้ก็รับปากกับผมว่า จะ สูบน้ำออกเจ้าพระยาจะเพิ่มเครื่องแต่เดี๋ยวนี้เท่าที่เห็นนี่มันก็ยังไม่ทันน้ำก็ได้ท่วม ที่ผ่านมาวันเมื่อวานนี้ก็ท่วมเพราะเหตุนี้ถึงจำเป็นต้องสูบน้ำต้องตั้งโรงสูบตรงนี้
ตั้งโรงสูบตรงนี้แล้วสูบน้ำออกไปคลองไหนอ่ะ
แล้วถ้าคลองบางซื่อก็ออก
คลองบางซื่อ
ครับ ไม่ต้องอัดน้ำขึ้นมาเมื่อมันออกคลองบางซื่อถ้าคลองบางซื่อออกไม่ได้อันนั้นขึ้นอยู่กับว่าคลองบางซื่อสูงสูบออกไปไม่ได้ขึ้นอยู่กับนโยบายของระบายน้ำยังมีออกเพราะผมสามสอบถามทางสำนักระบายน้ำแล้วว่า ทางใต้เนี่ยยังมีทางออกถึงสองทาง นะครับไปลงอุโมงค์ยักษ์ อันนี้นะครับ ผมจึงต้องการให้ตั้งโรงสูบตรงนี้ในเมื่อตั้งตรงนี้ไม่ต้องอัดน้ำขึ้นมาชาวบ้านแถวนี้จะไม่เดือดร้อนไม่มีน้ำท่วม ครับ
ถ้ามีปัญหาฉุกเฉินวิกฤตจริงๆก็สามารถสูบน้ำได้ทันที
ตามเอกเลย วิกฤตฉุกเฉินก็เปิดเครื่องสูบน้ำออกคลองบางซื่อได้
อ่า
ถ้าคลองบางซื่อมันสูงก็ปิดประตูน้ำหยุดสูบเครื่องก็เดินน้ำไปทางนี้ถ้าสูบอัดไปมันก็ มันก็ท่วมเข้าทั้งโน้น มันก็จะไม่ท่วมด้วยกันทั้งหมดทั้งดินแดงทั้ง ทั้งหมด
ขณะเดียวกันสำนักงานเขตดินแดงได้นำเครื่องสูบน้ำติดตั้งในพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำและพร้อมทั้งเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนถึงการปฏิบัติทุกขั้นตอนต้องเป็นไปตามระบบทุกครั้งที่มีน้ำท่วมชุมชนต้องใช้เวลาในการระบายน้ำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงจึงจะเข้าสู่สภาพปกตินั่นคือแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้นของสำนักงานเขตแต่ชุมชนอยากให้แก้ไขแบบยั่งยืน
คลองนี้คลองอะไรครับ
คลองนี้คือคลองห้วยขวางฮะ
คลองห้วยขวาง
ฮะ
ตรงนี้ เมื่อเกิดฝนตกหนักๆนี่ระดับน้ำคลองนี้นี่ถือว่า ก็ล้นล้นคลองเหมือนกัน
เมื่อฝนตกหนักๆเนี่ยระดับน้ำเนี่ยอาจจะถึงริมตลิ่งเลยล้นคลอง
ล้นเข้ามาแล้วก็ทำให้ทะลัก
ล้น ฮะ
ทะลักเออล้นเข้ามาบริเวณหมู่บ้านด้วย
กับในหมู่บ้านอยู่เจริญเนี่ยเมื่อระดับน้ำอยู่ประมาณครึ่งคานตัวนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะไหลเข้าตามท่อระบายน้ำซึ่งเชื่อมลงคลองเนี่ยก็ไหลท่วมเข้าพื้นที่
ไหลเลย
นะฮะ
แล้วไปไกลไหมครับที่จะไปบรรจบกับอีกคลองคลองบางซื่อ
อ่า ก็ไม่ไกลฮะทางนี้ก็จะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย ก็จะมีคลองบางซื่ออยู่ซึ่งคลองบางซื่อเนี่ยจะมีสถานีสูบน้ำของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเนี่ยสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกไปทาง แม่น้ำเจ้าพระยาก็คือฝั่งวัดแก้วฟ้า
อืม ครับ
นะฮะ
ฉะนั้นการสูบน้ำนี่ต้องสูบต่อเนื่องหรือว่ารอที่ฝนตก
ก็ เมื่อไม่มีไม่มีฝนตกในพื้นที่เนี่ยก็จะมีการลดระดับน้ำเนี่ยเพื่อเตรียมทำเป็นแก้มลิงไว้สำหรับเมื่อมีฝนตกเนี่ยก็สามารถจะได้รับน้ำได้ ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งอืม
ฮะ พอน้ำสูงขึ้นมาแต่ว่าเครื่องสูบน้ำก็จะทำงานอยู่ตลอด ก็จนถึงระดับน้ำหยุด ระดับหนึ่งเนี่ยเขาไม่สามารถสูบน้ำได้
อืม
นะก็ต้องมีน้ำเลี้ยงระบบอยู่
ฉะนั้นไม่ว่าฝนตกมากตกน้อยเนี่ยน้ำในคลองตรงเนี้ยจะต้องเออล้นเข้ามา
ถ้าฝนตกปริมาณไม่มากนะฮะ
ไม่มาก
ไม่มากก็ไม่มีปัญหากับพื้นที่
อืม
แต่ถ้าฝนตกเป็นระดับร้อยมิลเนี่ยก็จะมีปัญหากับพื้นที่
อืม
บริเวณนี้ฮะ
เอาเห็นว่ามีการบล็อกท่อระบายน้ำตรงไหนครับเดี๋ยวพาผมดูนิดนึงครับ
ครับ
บล็อกเพื่อเพื่อไม่ให้น้ำมัน ไหลเข้ามาด้วยฮะ
ครับ ก็เป็นการแก้ปัญหา
ครับ
ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเนื่องจากเวลาน้ำขึ้นสูงแล้วเนี่ยพื้นที่เป็นพื้นที่ต่ำเนี่ยระดับน้ำเนี่ยก็จะไหล เข้าท่อนี้แล้วก็ไหลท่วมพื้นที่
อ๋อฉะนั้นแนวแนวท่อนี้ก็จะอยู่ต่ำกว่าฟุตบาทของ
ใช่ฮะ
ริมคลองนี้
ใช่ครับ
น้ำทะลักเข้ามา
อยู่ตามระดับคานนี้และน้ำจะไหลทะลักเข้ามา
ตอนนี้ถือว่าบล็อกเลย
ตอนนี้ก็ปิดไว้ชั่วคราว
ปิดกี่จุดกี่จุดอะ
ประมาณสองจุดนะ
สองจุดเลยไม่ให้น้ำไหลเข้ามาในท่อ
ฮะ ไม่ให้น้ำไหลเข้ามา
ขณะเดียวกันเห็นมีเครื่องด้วยตรงนี้
ก็มีการตั้งเครื่องสูบน้ำเนี่ยเพื่อบรรเทาปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ลดระดับน้ำลดไล่เร็วขึ้น
อืม
แล้วก็มีการลอกคลองลอกท่ออยู่
อืม
ตรงปากซอยนี้นะฮะ
อ่า
เอาคนมาช่วยลอก
เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวก
ใช่ฮะเมื่อปิดฝั่งนี้แล้วเนี่ยน้ำจะได้ไหลย้อนกลับไปทางถนนสุทธิสารได้
เอ่อตรงนี้ ถ้าน้ำมันไหลเข้ามานี่มันท่วมระดับไหนครับเนี่ย
เอ่อ
ประมาณไหนฮะ
ก็
ถ้าฝนตกหนักๆเลยด้วยวิกฤตวิกฤตเลยนี่ประมาณไหน
ฝนตกหนักๆเนี่ยก็ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสามสิบเซนได้
ฮะ ไหลเข้าบ้านเขาไหมฮะ
ฮะ ไหลเข้าบ้าน
เข้าพื้นบ้านเลยใช่ไหม
เข้าเอ่อ ฮะท่วมสันเขื่อนเนี่ยนะฮะ
อ๋อนี่เลยสันเขื่อนนี่เลยใช่ไหม
ครับ
ท่วมสันเขื่อนครับไหลจากสันเขื่อน
ฮะ
อ๋อ
ระดับสันเขื่อนเลย
เครื่องนี้กี่ตัวครับที่เอามาใช้งาน
เอ่อของสำนักงานเขตเนี่ยมีเครื่องแปดนิ้วเนี่ยอยู่สองตัว
สองตัวใช้งานหมดเลยตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากใช้งานแล้วก็ มีแบตเตอรี่เสียหายอยู่เครื่องหนึ่งกำลังให้ช่างเข้ามาซ่อม
อืมออกกำลังซ่อมอยู่ตอนนี้เอามาใช้เครื่องเดียวก่อน
ฮะเอามาใช้เครื่องหนึ่ง
อันนี้ก็ชั่วคราว
ก็ชั่วคราวก็ในช่วงหน้าฝน
ทีนี้เมื่อมันเกิดปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยมาตรการแก้ไขแบบยั่งยืนของของเขตเนี่ยยังไงฮะ
เเราได้ทำการสำรวจออกแบบระบบท่อบริเวณนี้อยู่นะฮะแล้วก็รอจัดสรรงบประมาณอยู่ก็จะมีท่อลงนี้แล้วก็จะมี บ่อที่ เป็นเขาเรียกว่าแฟบเกต คือเมื่อระดับน้ำภายนอกเนี่ยสูงขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวแฟบเกตนี่ก็จะปิดไม่ให้ระดับน้ำเนี่ยไหลย้อนกลับเข้ามาแต่เมื่อระดับน้ำภายนอกนี่ต่ำน้ำในท่อนี่ก็สามารถระบายออก
อืม
แล้วก็สามารถเป็นบ่อสูบน้ำ ตั้งเครื่องสูบน้ำชนิดนี้เนี่ยลงคลองได้ด้วย
อืม
นะ
พวกขยะมูลฝอยในท่อสำคัญไหมฮะ
ขยะมูลฝอยเนี่ย
อาจจะทำให้น้ำ ไหลไม่สะดวกแล้วเออทะลักขึ้นมา
ก็ ท่านผู้อำนวยการเขตดินแดงเนี่ย ท่านก็ให้ ฝ่ายรักษา คนงานรักษาเนี่ยออกช่วยเก็บกวาดขยะบริเวณหน้าท่อหน้าบ่อ ที่จะลงถนนเนี่ยนะฮะก็ช่วยกันเก็บแล้วก็มีหน่วยเบสก็ช่วยด้วยฮะ
อืม สักกี่หมู่บ้านครับที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
โอ้ตรงนี้ เยอะมากแต่ว่าหมู่บ้านนี้มีประมาณเท่าไหร่นะฮะคุณลุง สอง กี่กี่ครัวเรือนฮะบริเวณนี้
อ๋อตามตามที่จดทะเบียนไว้หก
อืม
ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ครัวเรือนแล้วก็จะมีฝั่งคลองบางซื่อ
อืม
ฝั่งด้านนู้น ชุมชนริมคลองบางซื่อที่จะได้รับผลกระทบนะฮะอยู่ประมาณสองหมู่
ฉะนั้นเมื่อเกิดฝนตกหนักๆนี่เป็นห่วงเลยคือน้ำจะเอ่อไหลเข้ามา
ครับ ใช่ครับ เป็นจุดอ่อนเลยฮะตรงนี้เนื่องจากเป็นหมู่บ้านเดิมซึ่งเป็นพื้นที่เก่า
เป็นจุดอ่อนเลย
เราก็ไม่สามารถที่จะปรับปรุงถนนให้สูงขึ้นมาได้เนื่องจากสภาพบ้านก็อยู่ในลักษณะพื้นที่เดิมอยู่แล้ว
น้ำที่ชาวบ้านเขากลัวมากที่สุดเนี่ยคือน้ำฝนหรือว่าน้ำที่ไหลมาจากเส้นทางอื่น
ก็ น้ำน้ำในคลองด้วยฮะพอเกิดฝนตกหนักเนี่ยเนื่องจากบริเวณนี้อยู่นอก นอกแนวประตูจะมีประตูน้ำอยู่ตรงคลองห้วยขวางอยู่ตรงช่วงถนนสุทธิสาร นี่ตัวนี้พอเป็นนอกแนวปุ๊บเนี่ยต้องรอระบบใหญ่ระบบใหญ่ก็คือคลองบางซื่อเนี่ยสูบน้ำออก อันนี้ตรงนี้ก็จะได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงจากในคลองห้วยขวางนี่นะฮะ
โอเคนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขากังวลนะ
ครับ ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสำนักงานเขตดินแดงได้จัดหน่วยเบสและเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดของเขตลงพื้นที่ประจำตามจุดต่างๆเพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ขณะเดียวกันก็ได้เร่งลอกท่อในพื้นที่เสี่ยงเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนที่ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดก็จะถูกน้ำท่วมทุกครั้งไป วันนี้รายการลุยข่าวเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดหมดเวลาแล้วครับผมภาสพล โตหอมบุตรและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้าสวัสดีครับ